กันต่อไปครับพี่น้อง
นะคุณโยม เราก็ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็คงจะเป็นปีหน้า
และสำหรับจากนี้พบกับ นางเอกผู้นำทีมงาน
ปี 2569 นี้เองแหละคุณโยม
น้องน้ำเพชรเอกราชครับกราบภาวะรับใจกับพี่น้อง
อีกหนึ่งปีเต็มๆที่เรานั้นจะได้มาพบมาเจอกัน
ด้านหน้าเวที
มาว่านัดกันไว้ยังประมาทกลางวัดหนองพญาแห่งนี้
คืนนี้ รับบทเป็นพวงครับพี่สาวของเจ้า
ของพระหน้าวิหารแห่งนี้กันคุณโยมนะเราจะมาเจอกันทุกปี
รำแพน เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ
ที่กลางปีเดือน 3ที่ทางวัดหนองแก้วจัดขึ้น
น้ำตาทรพี ติดตามไปด้วย
ดังนั้นก็ขอเจริญพรนะคุณโยมนะ
นางเอกเมตาสลิน้องปอยรุ่งท่าเรือ
สำหรับญาติโยมที่มีความมีโอกาสที่จะแวะมาร่วมบุญกันได้ วัดมาร่วมบุญกันกับวัดธรรมชาติของเรากันได้นะ
นางเอกร้านสาวของแม่ครูดวงแก้ว
มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองประกับสักการะบูชาหลวงพ่อพระพุทธชินราชขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ พร้อมด้วยคุณนุ่นพี่สาวดาวร้ายพงพัฒน์
ให้กับครอบครัวของเราและครอบครัวของเรา
และคุณนรชน
ดังนั้นก็ขอเจริญพรนะคุณโยมนะ
ร้อยชุด
ดังนั้นเราเหลือโอกาสอีกเล็กน้อยเท่านั้นที่จะ ให้โอกาสของคุณโยมนั้น ได้แวะมาร่วมบุญร่วมกุศล กับกองบุญกองกุศลที่คณะกรรมการจัดไว้สำหรับญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา ที่เดินทางกันมาในค่ำคืนวันนี้กัน ที่จะแวะมาร่วมบุญกันกับทางวัดธรรมชาติของเรา ก็ต้องบอกว่ายังพอมีเวลามีโอกาสอยู่ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าๆคุณโยม3 ทุ่มกว่าๆที่คุณโยมนั้นยังพอมีเวลามีโอกาส
ฉัน ชื่อ
จะ
ว่าพ
ชักชวนกันมา
วง เป็นพี
ชวนครอบครัวกัน่มาชวนบุตรชวนหลานกันมา
รำแพ ง
ที่จะแวะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อประกาศสักการะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน
นิสัยฉัน
มากราบสักการะขอพรจากศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเจกัน
แก่น ว่ากล้า
มาติดพระป่าราศีปีเกิดกันมาใส่บาตรพระประจำวันเกิดกันคุณโยม
แม่ฉัน ยายพลอย ไม่ น้อยเนื้อ
เราก็แวะมาร่วมบุญกัน
ยังอุตส่า
ตามลำดับของกบวนศรัทธาของเรา
ห์ บากบั่น
ถือว่าเรานั้นจะมาถึงกองสถานกองบุญกันแล้ว
อยู่ ด้วยกัน
เราได้เดินทางมาถึงกองบุญกองกุศลกันแล้ว
สั ก คน
เราขยายเสียงประกาศกันเสียงทราบขึ้นไปนะคุณโยมนะ
บ้านฉัน ก็จน
แวะกันเข้ามาร่วมบุญกันได้ตลอดเวลา
จริงใจ ไม่ เคยคิด
ถือว่าเรานั้นมีโอกาสกันแล้ว
เอาเปรียบใคร
ถือว่าเรามีบุญกันแล้วคุณโยม
เรามีน้ำใจ
เราก็มาไขว่คว้า
สร้างสรรค์
เอาบุญนั้นไว้ เป็นเสบียงบุญเป็นอริยมรรคที่จะติดตามเราไปในภพหน้าในภพหน้ากัน
พูดถึง เรื่องแม่ ไม่อยากจะโม้
นะดังนั้นก็ขอเจริญพรนะคุณโยมนะ
แกชอบ กินเหล้า
ตอนนี้ก็
ทุกวัน
ลิเกก็ทำการแสดงสักครู่หนึ่งนะคุณโยม
ว่าแต่แม่เขา
ทาง คณะกรรมการแสดงแล้ว
พี่ไม่ได้ว่า พี่พูดเรื่องจริงนะผิดตรงไหน
ให้ญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาได้รับชมกัน
พี่ทำความเคารพกับแม่บ้างนะ
ก็ปรากฏว่าญาติโยม
พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายชายศิลปินฝ่ายและฝ่ายหญิง
สาธุชนนั้น เดินทางกันมาเนืองแน่น
ออกมา
ก็ได้มีโอกาสมารับชมลิเก
บอกกล่าว
ใครวะน่ะ
เป่า
ขวัญใจวัยรุ่นขวัญหลานนาง
ประกาศ
เออว่ายังไงว่ามาเลยมีอะไรฮะ
กันแล้ว ยังไม่มีโอกาสแวะมาร่วมบุญกัน
ฟัง กันให้ชัด
กับทางวัดธรรมชาติก็ในบ้านนี้อีก1
อย่า
ทุ่มครึ่ง2
จ้า
ประเพ
ชั่วโมง
ณีมี
นะจากนั้นก็ขอเจริญพรนะคุณโยมนะ
นานมา จงฟัง
สำหรับญาติโยมสาธุชนที่
คำข้า
เดินทางกลับไปก็ตาม
กล่าวขาน
อะไรพ่อรูปหล่อ
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆโยม
เชิญกันด้วยนะ งานประเพณี
ที่ได้
อ๋อ
มาเสียสละซึ่งปัจจัย
เล่นตาม วิถี
คนละเล็กละน้อยคนละนิดคนละหน่อยพระพุทธศาสนากัน
ถิ่นไทย ต้องอนุรักษ์ของเก่า เชิญเข้ามาใกล้
มาสร้างบุญกุศลถวายเป็นประโยชน์
พี่นุ้ยนะคะ
จะสดใส
ครับ เป็นที่วัดเป็นเสบียงบุญ
ผสา น
และที่
แน่นอน
ทุกคนอย่าช้า
ลูกหลานสาธุชนและญาติจากคุณโยม
ก็รีบมาเลยเชียว
ที่พวกเรานั้น
ยังไง
มาไปรวมกันเกี่ยว
ได้มา ร่วมงานบุญแล้วไม่เสียโอกาส
ข้าวกัน นี่
ไม่เสียโอกาสทำบุญได้ทุกวันทุกโยม
นี่ ข้าวจ้ะ
บุญแล้วก็มีโอกาสสม
วันนี้ดีนักนะ
เออ
บารมีสร้างคุณงามความดี
ขอบใจมากที่มาชวนแต่ว่าไอ้เรื่องเกี่ยวข้าวเนี่ยนะ
ฝากชื่อฝากนามสกุลเอาไว้กับบวรพระพุทธศาสนากัน
ข้าอีพวงไม่ถนัดหรอก นี่เกี่ยวข้าวนี่
นี่แหละเขาบอกว่า
ต้องชวนนางรำแพนไปนะ
ต้องอาศัยแรงศรัทธา
รำแพนเองนะ
จ๋า
จากญาติโยมสาธุชนนี่แหละ
ไปเกี่ยวข้าว เพื่อนเถอะ
อ้าวแล้วพี่น่ะไม่ไปด้วยกันเหรอจ๊ะ
ที่จะทำความยิ่งใหญ่แล้ว
โอ้ย
ก็สำเร็จผลประสบผลสำเร็จ
พี่ไม่ถนัดหรอกเรื่องเนี้ยพี่ถนัดเรื่องเดียวก็คือต้องไปทะเลาะกับแม่สักหน่อยนะ
นะดังนั้น ความต่างๆนั้น
เฮ้ยพวงกูขอแล้วว่ะเรื่องแม่กับมึงเนี่ยนะลิ้นกับฟันจริงๆ
จะสำเร็จ ได้ต้องอาศัยแรงศรัทธาจากญาติโยมสาธุชน
โอ้ย
ที่ได้หลั่งไหลกันมา
จะไม่ให้ฉันห่วงแม่ได้ยังไงก็รู้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ร่วมงานบุญในเดือน 3 ใน
ที่พวกกำนันวังน่ะมันชอบมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวบ้านด้วย
นี้ คุณโยม ท่านผู้มีโยมผู้มีกำลังศรัทธาจากญาติโยมสาธุชนแล้ว
ฉันยิ่งไม่ไว้ใจพวกมันอยู่เดี๋ยวจะขอไปดูแม่สักหน่อย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าพี่เสร็จธุระแล้วพี่ก็รีบตามมาก็แล้วกันนะจ๊ะ
ศาสนาพุทธของเราก็คงหมดไปนานนะคุณโยม
เองไม่ต้องห่วงพี่นะไปกับ
จ้า
นี่แหละ
เพื่อนๆเถอะ
จ้าจ้าเพนจะได้เวลาแล้วเนี่ย
คนพุทธเนี่ย
รีบไปเถอะเดี๋ยวเสียเวลาแล้ว
ญาติโยมทุกท่าน
รีบไปกันเลยจ้าบอกเพื่อนรักอย่าช้า
นะ เป็นคนใจบุญสุนทาน นะเจองานบุญใดๆก็มาร่วมงานบุญกันไม่ได้ขาดสาย
เอ
นี่แหละเขาเรียกว่า
ยเลยนอเจ้า
เป็นสิ่งที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง
แอบจะเฝ้า
ถ้าเราทำบุญแล้ว
ดูแล
เราเกิดมาชาติหน้าเราจะทำให้เรานั้นสบายคุณโยม
ไม่แช่เชือน รีบไปกันเถอะลำแพน
ขอให้เรานั้น
รีบไปดีกว่า
อยู่ดีกินดีไม่
ไปด้วยกันไปแล้ว
เหลือจน
ไปนะไปให้ดีนะ
นะไม่เกิดให้เราเป็นคน
นับไปนะ
ทำให้เรานั้นมีอริยทรัพย์มีโภคทรัพย์ มีบุตรบริวารดี
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง
รีบไปนะน้อง
สนับสนุน
นำตาธรณีเป็นไปอย่างไร
พี่นำไปก่อนนะ
เหล่านั้น
ขอบคุณรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับที่
ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขึ้นไป
มอบให้กับ
ดังนั้นก็ต้องขออนุโมทนา
ศิลปินในทีมงานของลิเกศรรามน้ำเพชร
บุญจากคุณโยมเป็นอย่างยิ่ง
กราบขอบคุณนะครับ
ที่ได้เสียสละ
และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้องพบกับน้องเคย่าอยู่ยั่งยืน
เดินทางมาร่วมบุญใน ที่วัดเขาพระเจ้าแห่งนี้กันแล้ว
รับบทเยพลอย
ได้แวะมาร่วมบุญร่วมกุศลมาสร้างบุญใหญ่กัน
แม่ของรำแพนกับอีพวง
มาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกับทางวัดธรรมชาติกัน ดังนั้นก็ต้องขออนุโมทนา ขอให้ญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนั้น นะ
นาทีกระท่อ
จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ในการงาน
ม หลัง น้อย
ในการทำการสิ่งใดๆนั้นก็ให้ประสบผลสำเร็จ
ที่ฉัน
ตามผลประสงค์
ยายพลอยนั้นอยู
นะ มีเงินมี่ทองเหลือกินเหลือใช้
ใคร ใครเขาต่าง
เหลือไปสร้างบุญสร้างบารมีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ก็รู้ บ้านฉัน
ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยเทิด
ไม่รู้ เท่าไหร ฉายายพลอย ที่เมา ถ้าเรื่องกินเหล้า สู้ตาย คนมันก็ชอบว่าไปต่างๆนะนะ แหมคนเรามันก็ต้องมีเรื่องสิว่าที่มันกินเหล้ากินยานะ มันช่วยได้คลายเครียดหลายอย่าง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ว่าได้ค่าเหล้าแล้วครับตอนนี้ขอบคุณ
แป๊บหนึ่งนะ
กำลังใจดีๆครับพี่น้อง
โอ้ยไว้หน่อยก็ได้เอาจะได้ไม่ช้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล จากพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ
คุณน้องสาวนะคะ
ขอบคุณนะครับ
พี่แอน
เวลากันนิดนึงนะครับขอบคุณ คอยกระปี้กระเป๋าเข้ามาหน่อยไหมนี่
กระปี้กระเป๋ามีกำลังขึ้นมาแล้วแต่ก็เอ้ยเพราะว่านะฉันนะยายพลอยเนี่ยนะผัวตายไปนานแล้วมีลูกติดสองคนนะลูกสาวเลยทั้งคู่ นะ พี่คนโตแล้วชื่ออีพวงโอ้โหนี่จะบอกว่าสองคนลูกสาวฉันนิสัยต่างกันลิบลับเลยอีพวงนี่โอ้โหปากก็ ชาวบ้านชาวช่องไม่ค่อยชอบมันนะไม่เหมือนอีแพนลำแพนเนี่ยโอ้โหสวยเรียบร้อยยังกระผ้าพับไว้
ยายพลอย
ว่าไปแล้วก็เปรี้ยวปากว่ะ
ยายพลอย
เฮ้ยมันเงียบกริบไปเลย
เอาไอ้
อุ้ย
โอ้โห
มึงใครเนี่ยมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะไม่ส่งมาให้เสียงมึงไม่เรียกกูก่อน
หูตึงเรื่องจริงไม่ดีเขาพูดเลยเนี่ย
ฮะ
หนูประกาศรถครับเจ้าของรถนะครับไปจอดขวางหน้าบ้านเขาอยู่นะครับ กอไก่บอใบไม้8521ลำปาง นะครับดูแล้วช่วยขยับรถด้วยนะครับแล้วก็1กอไก่ลอลิง1255กรุงเทพนะครับ จอดขวางหน้าบ้านเขาอยู่นะครับ
แป๊บนึง
ไปไหนอะ
กูไปขยับรถก่อน
ไอ้ โอ้ยังอยู่กับต๊อบแกมีรถสองคันเลยไง รวยจริงๆเชียร์นี่นั่งเฉยๆเฮ้ยนี่ได้ข่าวว่าแกไม่ค่อยดีไม่ค่อยสบาย
เอ้ยมันก็
ข้าไอ้ว่าลูกน้องกำนันวังจำได้เปล่า
ทำได้มาไหมอ่ะ
ไม่ค่อยได้มาดิเขาสั่งว่าให้มาดูแกหน่อยว่าแกเป็นไงบ้างข้าเลยเอายามาให้
ไม่ต้องมาดู ไม่เอาไม่กินยา เนี่ย
แกไม่ค่อยดีแกก็ต้องกินยาหน่อยนะยายพลอย
มันไม่อยากยามันอยากอย่างอื่นนะมึงไม่รู้หรอก
นี่ดูก่อนว่ายาอะไรดูก่อนนี่ยาแบบนี้นะแกจะกินหรือเปล่า
อยากอย่างอื่นนานแล้วไม่ได้กิน
นี่พลอยดูเอามา
โอ้โห เฮ้ย
เอาปะเนี่ยกินปะเนี่ย
ไอ้หนู นี่มันของดีเลยนะเนี่ย
เอาของดีดีนะเอามาให้เลยเนี่ยจะบอกกันเลยนะว่าแกอายุเท่าไหร่เนี่ยปีนี้
โอ้โห ขวดยังไม่เคยเจอเนี่ยโอ้ยจะ70แล้วมั้งเนี่ย
จะ70แล้ว
ฟ้าแล้ว
เป็นไม้มาหลายปีแล้วสิใช่ไหมล่ะ
โอ้ยอย่าได้พูดถึงเลยผัวตายนานละ
นี่เดี๋ยวข้าลิ้นให้ กินแก้กระใสพออย่าไปกินเยอะเหล้าโลอันตรายอะไร
สีมันสวยมากแล้วที่เขาขอเจอ
เหล้าอะไรวะเนี่ยมันบาดคอดีจังอย่างไม่โกนเลยพลอยเอ้ย เป็นไงรสชาติดีไหม
ยังไม่ได้รู้หรอกว่า
ทำไมล่ะ
ยังไม่ได้แดกเลย
ก็แกก็กินดิคะก็ลินให้เนี่ยพลอย
อ๋อ
นี่
สวยมาก
สักเป๊กนึงเป๊กนึง
ปากเปรี้ยวปาก
โดนใจจริงๆเลยพลอยเอ้ย นี่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จะ70แล้วแต่กำลังส้นตีนกูยังไหวอยู่
เป็นอะไรล่ะ
อยากจะถีบคนยังไงไม่รู้
ไอ้มาถีบอะไรแกก็กินเนี่ยพลอยเนี่ยเอาเนี่ย หยอกหยอกหยอกอะพลอยกินพลอย
มาโอ้
แค่ 70แล้วแกยังสวยเลยนะพลอยนะ
โหเดี๋ยว
นี่พลอยพูดตรง
สาวๆเนี่ยเดี๋ยวบอกนี่โอ้โหนี่หัวมันไดนะหนุ่มๆมาเต็ม
ว่าง่ายๆหัวบันไดไม่แห้งเลย
ไม่แห้ง
ใครเดินผ่านไปผ่านมาขากทุยขากทุย
นี่ไม่ใช่
หยอกหยอกพลอยนี่ว่าแกอย่าไปมีผัวแล้วแกเก็บไปเยี่ยวอะดีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มี
รุ่นแกเนี่ยนะเชื่อข้าอยู่แล้วไปเรื่อยๆ
มาลูก มาแล้วครับทางด้าน
แต่แก
พ่อ
เดี๋ยวดูฝีมือไอ้วาน
เอา
ไอ้ว่านในเรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้
พ่อใช้มันมาแล้วต้องได้เรื่องสิวะ
ใจไว้ลูกเอ้ย ขอบใจพอกำนัน
ฮะ
ดูผลงานก่อน
ด้วยนะ
เอ้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยพี่ อ้าว ไอ้วาน
โอ้โห
อะพลอย
เวน
แม่จะว่าแกโทรตามเด็กดิ้งมาด้วยเนี่ย
เด็กติ้นพ่อมึงอะไร
โอ้แกไปทำนมที่ไหนมาเนี่ยกี่ซีซีเนี่ยฮะ
เฮ้ย
มึงไม่มองต่ำ
หาย
ไอ้ทุเรศ
ตา
ใครอ่ะ
กูใช้มึงมาทำอะไร
อ้าวกำนัน
ให้บอมเหล้าอีพลอยนะแต่นี่มึงกลับมามอมเหล้าตัวเองแล้วไอ้ที่พาย
แม่ ไปดิ
กินกับเขาด้วยมันเพลิน
แล้วถีบล่วงมาในเรื่องมานี่เลย
แม่พลอย
แม่
ไหวมากันเต็มบ้าน
สวัสดีครับคุณแม่
ไม่ต้องไหว้ทั้งนั้น
โอ้ พ่อกำนัน
แม่ครับ
พ่อเวีย
เป็นอย่างไรบ้างเล่าฮะสบายดีไหมครับแม่
ไม่สบายแล้วคนจนคนแก่มันส้บายอะไรพ่อกำนัน
โอ ไม่ต้องบอกก็รู้ดูบ้านทองเนี่ยนะครับแคบอย่างกับหลังหนูนะ
ให้พลอยให้
แม่ครับนี่ก่อนที่เราจะคุยกันหันไปทางโน้นสักกรึบหนึ่งก่อนดีไหมเล่า
กึบกึบเอาให้หมดหมดเลยหมดเลย
ได้
แม่
หมดเลยหมดเลย
หล่อและยังมีน้ำใจ
เอาเลยหมดหมดหมด
ตื่นแล้ว
นี่คุยกันลื่นคอหน่อย ไม่พอเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ยี่ห้ออะไรมันซ่าจัง
ของนอกของนอก
พี่
ฮะ
ขอบคุณน้องสาวนะครับ
คือมาวันนี้แกจะขอหนูลำแพนใช่ไหม
ถูกต้อง
ถ้าเอ่ยว่าได้ลำแพนแล้ว เอ็มพอในฉันขอนะ
มึงชิบหาย
เฮ้ย ไอ้ว่าน
มึงเอาผีไปเผาไง
ชอบแก่ๆอย่างนีุ้
ร่นนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
ยังตึงอยู่เชื่อค่ะ
อะไรตึงอ่ะ
หู
เมื่อกี้ขอบคุณพี่คนเลย
ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ
อะไรมีอะไร
อีกเป๊กหนึ่ง
มีตึงๆมันมีอยู่
<laughs> เย็บพลอย
พลอย
เอา
วันเนี้ย
พอเวียดว่ายังไงล่ะพ่อเอ้ยพ่อเอ้ย
นี่บุญเก่าหล่นทับแล้ววันเนี้ย
มันจะ
มีเรื่องจะปรึกษาเดี๋ยวคนจะค่อยคุยกันกิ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 นหมดเลหมดเลยหมดเลย
ได้
กินอย่างนี้
เชียร์เก่งอะ
แม่พลอย
ต้องอย่างนั้น
แม่พลอยรู้ไหมครับ
เด็กเชียร์เหล้าเก่า
เก่งมาก
นี่นะวาสนามาเกิดถึงหน้าบ้านแม่แล้ว
วัฒนายัง
ก็ในเวลานี้ไอ้เวียดลูกชายผมมันรักชอบอีหนูรำแพนลูกสาวแม่เพียงแค่แม่ยกอีหนูรำแพนให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้าเวียดวาสนาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นของแม่ทันทีแม่ว่าอย่างไร
โอ้ มา
และที่สำคัญนะถ้ายกให้นะ
ฮะ
ไม่ใช่แค่เหล้าแก้วนี้นะ
ฮะ
ฉันมอบให้แม่ทั้งโรงงานเลย ลงไปอาบตอมแต้มตอมแต้มเลยจ้า
ไปปั๊มแบบ
กินกิน กินเลยกินอ้าย
แกตกลงไหมเล่าแม่พลอย
จุ๊บพอ
แหม มันเป็นบุญและวาสนาอย่างที่แกว่าจริงๆแล้วพ่อกำนันนะลูกสาวฉันเนี่ยนะโอ้โหมันวาสนาดีจริงๆจะไม่ตกลงได้ยังไงนะเมื่อพ่อกำนันขอนี่ฉันยายพลอยไปยกให้
เป็นไง ต้องอย่างนั้น ยกให้แล้วฮะ
มาแล้ว
แม่ยิบ
เฮ้ย
อุ้ย
อีพวง
อุ้ยชิบหายมันธรรมดาบอกเนี่ย
แม่ อี
มารยาทดีบอกว่า
มาไงอีตัวแสบมาแล้ว
เก่งจัดการ
เอ็นนี่มันเรื่องอะไร
พ่อ
เดี๋ยวจะ
ว่าเหตุฉันใน แล้วแม่
อีนี่มันลอย
มันที่เนี่ย
แกคิดอะไรของแก
ทำไม
มันเลยชักจะแย่ ไปใหญ่
ไม่แย่อะไรแย่อะไร
แกเอาลูก มาแลกเราใครรู้เขา
โอ้ย
คงคิด
วุ่นวายนะ
ไม่รู้ถูก
ใจเย็นใจเย็น
รู้ผิด ซ้ำยังไม่คิดแก้ไข
ไม่รู้เรื่อง
แม้แต่งตัวดี มีราคาแต่มึงทำเรื่องหน้าไม่อาย
เฮ้ยพวงมาดิ
ปากดีนะมึงนะ
ยังไงฮะ แม่อีพลอย
อุ้ย
เฮ้อ
มึงนี่นะเรียกกูจิกกะลาหัวขนาดนี้เลยนะฮะอีพวง
ทำไมฮะทำไมจะเรียกแกไม่ได้
นั่นล็อกก็จะกินกระบาลมึงแหมเวรกรรมเนี่ยมันจะตามติดตัวมึงจะบอกให้นะนี่กูจะบอกอะไรมึงให้แล้วถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งนะอนาคตข้างหน้ามึงมีลูกมีเต้าขึ้นมาลูกมึงเรียกมึงแม่อีพวงแม่อีพวงขึ้นมามึงจะรู้สึก
โอ้ยแม่
แหมเรียกแม่
ที่แกพูดนะมันเป็นเรื่องของอนาคตเอาเรื่องวันนี้ก่อนแกทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ
กูทำอะไร
ทำไมเขาเอาเหล้ามาให้แค่ขวดเดียวจะยกลำแพงให้แต่งงานกับไอ้เวทเลยหรือไง
แหมนี่มึงดูถูกแม่ขนาดนี้เชียวเหรอฮะ
แล้วหรือไม่จริงล่ะฮะ
ไม่จริงตรงไหนนี่กูจะบอกให้แล้วเนี่ยดูพ่อกำนันกับพ่อเวียดนี่โอ้โหเขารวยจะตายมึงไม่รู้หรือ
โอ้โห
เออ
ไงฮะคนเด่นคนดังในหมู่บ้านนี่ถ้าเกิดว่าอีแพนน้องมึงน่าได้เป็นผัวขึ้นมานะโอ้โห
โอ้โห โอ้ ย
สบายกันทั้งชาติ
แม่ ฉันจะบอกให้แกรู้ดีลำเพนน่ะมันไม่เอาคนอย่างไอ้เวียดไปทำพันหรอกโว้ย
ทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อดูสิ
อีพวง
ดูมันพูด
ทำไม
มึงจะดูถูกลูกกูมากเกินไปแล้ว
ทำไมฮะ
เอ๊ะถ้าคนอย่างไอ้เวียดไม่ดีจริงนะอีนางน้ำเพชรมันไม่เอาเป็นผัวหรอกเว้ยเฮ้ย และขอโทษนะ
เออ ทำไม
ลูกกูมาเนี่ยมาแถวหนองฉางเนี่ย
ทำไม
ของไม่เคยขาดหรอกไม่ให้
เดี๋ยวกูแวะเติมทั้งคืน
โอ้โห เออลูกมึงเป็นคนดีที่หายาก
ทำไมหายากอ่ะ
เมื่อเช้ายังหาไม่เจอเลย
มึงตื่นที่หลังกูอย่ามาพูดอย่างนี้
ด่าน นี่โอ้ยแหมกูนี่นะไม่อยากนับญาติกับพวกมึงหรอกเว้ยโอ้โหแหม
อ้าวพ่อดูไม่ดูดิ
อีวังอีวัง
อุ้ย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 
โอ้ย
วันดีคืนดีมึงก็อยากเอาลูกทำผัว
แหม อีพวงอีชิบหาย
พ่อ ปากดี
แหมเรียกกูอีวัง
เออ
แกตบล้างแป๊บแป๊บไปเลยเนี่ย
นี่พ่อ
นี่กูโรยเลี้ยงลูกกูมาเนี่ยเปลืองข้าวเปลืองน้ำมา
เออ น่ะ
เลี้ยงทำไมคนอื่นทำไมก็เอาไว้เองที่ไม่ห้อย
พ่อจ๋าน่ารักมากเลย
นี่เป็นไง
เดี๋ยว ดูความเหี้ยของลูกกูเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
เห็นไหมแม่
กอดพ่อไง
อะไร
แกเห็นไหมฮะ
กูเห็นอะไรกูก็เห็น
แกอยากจะได้พวกมันมาเป็นดองเหลือเกินฮะ
คนดีแหละ
นี่
เฮ้ย
ทำไมล่ะ
ฉันบอกแกไว้เลยนะถ้าหากว่าแกอยากจะให้อีน้ำแพนมาแต่งงานกับไอ้เวทแล้วก็แกนั่นแหละแต่งเองไปเลยแม่
ทำไม
นี่
เฮ้ยหัว
แก่ขนาดนี้แล้วมึงเนี่ย
ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหนไปเลยมึงอะอีปัญญาอ่อนอีบ้า
อีพวง นี่มัน
โอ้ยไอ้สันดาน
เดี๋ยวพลอย
มึงด่าได้เรื่องมึงด่าตั้ง
หันมาด่ากูหันมาด่ากู
แกจะให้ลูกแกเป็นใหญ่กว่าแกไม่ได้ตกลงแกว่าไง
ไม่มีทางลูกมันจะใหญ่กว่าแม่ไม่ได้อยู่แล้วฉันมีพอยกให้ก็ยกให้
แม่แกพูดแล้วนะ
เป็นอันว่าตกลงนะ
แน่นอนตกลง
พ่อ
งั้นก็ฝากที่นี้ด้วย
สบายทั้งบ้านทั้งคู่
แม่และลำแพนอยู่ไหนอะ
ฮะ
ลำแพนอยู่ไหน
เห็นว่าไปลงแขกเกี่ยวข้าวก็หลังท้ายหมู่บ้านนะพ่อวิทยาเอ้ย
ฉันไปก่อน
ไปลูกไป
ทางนี้จัดการนะ
เดี๋ยวพ่อจัดการให้
เฮ้ยไป พี่ ไอ้ว่านไป
แม่พลอย
จ๋า
ในเมื่อเราเป็นดองกันแล้วนี่นะบ้านฉันเนี่ยตระกูลเลโบ้งเนี่ยแม่เลือกเอาเลยอยากกินอะไรนะ
ได้ทุกอย่างเลยเหรอ
เจอกันนะพลอยเดี๋ยวมาหาใหม่
ไอ้วะ
นี่มาคุยกับกูดิ เขาใช้มึงให้มาทำอะไรนะเขาใช้มึงให้มามอมเหล้ายายพลอยแต่เสือกมามอมเหล้าตัวเองไอ้ควาย โง่ มึงนี่สอนไม่จำเลยไป
กูเหรอ
เออกูเนี่ย ไป
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป